สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนี่ยก็จัด Honda Jazz นะคะโฉม จี เค มาให้หนึ่งคันเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะสภาพสวยราคาดีด้วยนะคะ ที่สำคัญบอกได้เลยว่าจัดทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะรถสวยเดิมๆการันตีโครงสร้างให้นะสำหรับใครที่แบบว่าหารถเก๋งใช้งานอยู่ เน้นแบบโครงสร้างเดิมๆนะคะตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มในราคาที่ไม่แรงนะคะมาจัดมือสองบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะของเราเนี่ยคัดรถมาแล้วเป็นอย่างดีนะคะรถทุกคันที่คัดเข้ามาเนี่ยตรวจเช็คมาแล้วอย่างดี ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำกับสีตีลังกามาอย่างแน่นอนนะพี่มาสวยแบบเดิมๆเลยนะคะวันนี้พามาชมเป็นตัว Honda Jazz จี เค นะคะจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยชมปี สองพันสิบแปด นะคะกับรุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว อาร์ เอส นะคะนี่สวยงานดีได้ปี สิบแปด สีขาวแบบนี้เลยพี่ๆนะคะสวยมากราคาดี สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสามารถซื้อในเลทฟรีดาวน์ได้นะคะจัดเต็มได้เลยเลทผ่อนค่างวดเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะหรือว่าจะซื้อสดใดๆมีเล่มพร้อมโอนเรียบร้อยแน่นอนนะคะเดี๋ยววันนี้แนนพาชมรายละเอียดตัวรถกันว่าคันนี้นะคะมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็สภาพรถมือสองที่เราคัดเข้ามานะคะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราพารับชมกันเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกนะคะเป็นตัว อาร์ เอส นะคะนี่หน้ากระจังหล่อๆแบบนี้เลยนะคะได้โลโก้ อาร์ เอส มาครบๆนะคะกับตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี และมีไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกใดๆครบครันนะคะและที่สำคัญพี่ๆดูนะคะเลขทะเบียนคือสวยมากนะเลขทะเบียน พันห้าร้อย เลย พันห้าร้อย นะเท่าขนาดเครื่องยนต์ของเขาเลยนะคะสวยมากเหลี่ยมสันบอดี้ตัวรถทุกอย่างคมกริบชัดเจนนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงเห็นได้ชัดเจนนะคะด้านโค้งด้านข้างนี่เส้นเหลี่ยม นะคะคมกริบแน่นอนนะคะตัวนี้มาพร้อมกับแต่งสเกิร์ตให้ด้วยนะคะแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้คิ้วกันสาดมีให้ครบนะคะจะทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะได้แม็กหล่อๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็โหลดเตี้ยมานิดหนึ่งนะนี่ ได้ทรงสวยๆประมาณนี้เลยนะคะรอยต่อกันชนหน้าแนบชิดสนิทกันนะคะไม่มีดุ้งมืออาสภาพดีนะสภาพดีเลยสำหรับคันนี้นะคะกับตัวยาง ตัวยางนะคะตัวยางปีอะไรเดี๋ยวแนนหาให้ อ่าสำหรับตัวยางนะคะมองไม่เห็นเดี๋ยวพี่ช่างเช็คให้อีกรอบหนึ่งถ้าสภาพตัวยางไม่ได้เปลี่ยนให้ใหม่นะนี่ สภาพดีแน่นอนนะคะคันนี้อย่างที่บอกเลยนะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันคิ้วกันสาดมีให้สเกิร์ตมีให้สปอยเลอร์ด้านหลังมีให้นะคะแล้วก็สำหรับหูช้างตัวนี้นะจะเป็นสีดำนะคะสีดำตัดเข้ากับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัวปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวกระจกทุกบานเนี่ยเดิมแท้โรงงานเลยพี่ๆให้ดูนะคะตาปั๊ม นี่นะคะตาปั๊ม Honda ชัดเจนนะคะกระจกเดิมแท้โรงงานติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันนะคะประตูเปิดก็จะเป็นแบบ keyless เรียบร้อยนะคะจะให้ดูภายในกัน โอ้ใหม่มาก บอกเลยว่าใหม่จริงอะไรจริงนะคะสำหรับภายในก็ จะคุมโทนไปด้วยสีดำแบบนี้เลยนะพี่ๆแผงคอนโซลประตูไม่มีช้ำแล้วก็ดูซอกและเข็บประตูนะคะนี่เป็นไงสภาพแจ่มๆนะคะที่วางกงวางแก้วทุกอย่างครบครันนะคะเบาะผ้านะเบาะผ้าสเปคเดิมโรงงานนิ่มๆฟูๆแบบนี้เดินได้ได้เข็บสีส้มนะคะเบาะสวยเบาะตึงไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ งานดีมากกับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction เนี่ยตัวนี้มี Cruise Control แล้วก็มี Paddle Shift ให้ได้ใช้ด้วย เป็นไงนะคะออปชั่นถือว่าครบครันเลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์เดี๋ยวเนี่ยจะตาร์ทให้ดู ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ Engine Start Stop เพียงเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะคะแล้วก็เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเองนะคะรถสวยนะคะพี่รถสวยปีไม่ลึกนะคะแล้วก็ไมล์น้อยน่าจัดมากๆตัวนี้มีในส่วนตัวหน้าจอแบบทัชสกรีนมาให้ด้วยนะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังที่คมสวยชัดแจ๋วแบบนี้นะคะสามารถ ดูโหมดได้นะคะเลือกกะระยะมุมกล้องได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสัมผัสเฉียบไวนะไม่มี delay นะหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนได้นะคะแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวแอร์ที่เป็นแอร์ปรับออโต้หน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะนี่สวยมากๆไม่ได้มีช้ำริ้วรงริ้วรอยไม่มีนะคะกับคอนโซลหน้าสภาพแจ่มๆนะคะรอยช้ำรอยกาวรอยด่างขาตั้งกล้องไม่ได้มีให้เห็นนะคะนี่ ด้านบนฝ้าเพดานนะคะสภาพแจ่มๆระบบไฟติดครบหมดนะใช้งานได้ปกติเลยพี่ๆสามารถมาดูรถจริงได้เลยนะคะมาดูรถจริงพร้อมทดลองขับแล้วก็ มามุดช่องลงช่วงล่างได้เลยนะคะนี่ รถสวยนะคะสภาพเดิมๆแบบนี้เลยพี่ๆนะโครงสร้างเดิมๆแล้วก็ภายนอกภายในคือไม่ได้มีช้ำเลยนะคะคอนโซลต่างๆนะคะแล้วก็หัวกงหัวเกียร์เนี่ยไม่มีช้ำนะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้แบบเลื่อนสไลด์นะคะนี่สภาพแจ่มแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะติดต่อหาแนนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เบอร์นี้ add Line ได้เลยนะคะพี่ๆอย่างที่บอกนะนี่ประตูเดิมซอกตะเข็บเดิมนะคะดูได้เลยหัวนงหัวน็อตนะคะสภาพแจ่มๆทั้งนั้นนะ สครับเพจมีให้ครบเจ็ดสับนะคะนี่ สวยมาก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะได้ตัวท็อปไปเลยนะคะภายในกว้างนะบอกเลยว่าแจ๊สเนี่ยภายในกว้างนั่งสบายตรงนี้จะเป็นทรงแฮชแบ็กนะคะแฮชแบ็กห้าประตูท้ายเปิดได้นะนี่กระจกทุกบานดูได้เลยว่าเดิมๆโรงงานนะตาปั๊มฮอนดงฮอนด้าชัดเจนแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับเก็บพับได้นะพับปุ๊บก็แบนราบแบบที่เห็นเลยนะคะนี่ให้ดูสภาพตัวเบาะ สวยตึงเปรี้ยนะคะไม่มีแตกหักฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็ภายในคือกว้างมาก เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าจัดน่าโดนด้วยเครื่องยนต์เนี่ยอึดถึกทนอยู่แล้วนะสำหรับเครื่อง i-VTEC นะอึกทนแน่นอนและที่สำคัญจะขับเดิมๆก็หล่อหรือจะไปแต่งเพิ่มนี่บอกเลยว่าแต่งขึ้นนะเครื่องแบบรอบแบบวิ่งดีมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญด้วยขนาด body ตัวรถของเขาเนี่ยไม่ได้เล็กไปไม่ได้ใหญ่ไปแน่นอนว่าขับในเมืองคล่องตัวสุดๆหรือถ้าจะออกต่างจังหวัดนะด้วยเครื่องพันห้าบอกเลยกำลังเหลือๆแน่นอนนะคะนี่แล้วก็สภาพนะดีไซน์ทุกอย่างคือสวยนะคะคือสวยเลยนะสปอยเลอร์ด้านหลังก็มีให้ครบกระจกด้านหลังไล่ฟ้าเรียบร้อยโลโก้โลโก้ทุกอย่างทุกอย่างมาครบเลยนะคะเลนไฟท้ายสองฝั่งซ้ายขวาไม่มีแตกไม่มีหัก งานดีมากๆนะคะแล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมติดตั้งเป็นในส่วนตัวเซ็นเซอร์ถอยกะระยะมาให้ทั้งหมดสองจุดด้วยกันนะคะใช้งานได้ปกติเลยเนาะอ่ะ เปิดด้านหลังให้ดูกันนะคะสำหรับด้านหลังนะช่องเก็บสัมภาระด้านหลังให้มาแบบ ค่อนข้างกว้างเลยนะนี่ สำหรับ Honda Jazz นะคะพื้นที่เหลือๆพี่ๆปุ๊บนะคะแล้วก็อุปกรณ์ติดรถนะคะก็มีให้ครบคันเช่นเดียวกัน ประแจแม่แรงนะคะยางอะไหล่อยู่ด้านล่างมีให้ครบเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่นะคะยางอะไหล่ครบนะ นี่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะแล้วก็โครงสร้างให้ดูกันโครงสร้างเดิมๆนะคะหัวนงหัวน็อตนี่คือไม่มีกระดิกไม่มีเขยื้อนแน่นอนนะคะใครที่สนใจนะสำหรับ Honda Jazz นะตอนนี้มีคันเดียวในร้านด้วยนะคะรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของก่อนได้เลยโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะจองก่อนได้เป็นเจ้าของแน่นอนนะคะนี่สภาพก็จะแจ่มๆประมาณนี้นะคะร้านเรานะอยู่ตรงสี่แยกมินบุรีพี่ๆสามารถมาดูรถจริงได้นะคะถ้าดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูรถได้นะพาช่างพาผู้เชี่ยวชาญหรือพาเพื่อนมาช่วยกันดูรถได้เหมือนกันเช่นเดียวกันในกรณีที่แบบว่าอยู่ไกลอยู่ไกลมากๆไม่สะดวกเดินทางมานะคะก็สามารถโทรมาบอกแนนได้นะคะบอกว่าอยากดูจุดนู้นจุดนี้เพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวแนนถ่ายเพิ่มเติมให้ได้ดูกันนะคะแต่หลักๆแล้วก็จะถ่ายให้เห็นรอบคันนี่แหละนะนี่รถสวยจริงนะคะดูได้เลย สวยมากนะคะนี่ หัวนงหัวน็อตนะคะแผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะคะตัวนี้ก็ของเรานะเอกสารรถทุกคันมีครบชัดเจนนะคะสามารถโอนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่มไม่เต็มเล่มไม่เกินเล่มไม่ชำรุดเล่มไม่สูญหายนะคะทุกอย่างคือสวยพร้อมขับเนี่ยมารับกุญแจขับกลับบ้านได้เลยเนาะเดี๋ยวได้พาดูในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์กันนะ อ่ะ ถ่ายเป็นแบบเรียวๆไปเลย ปึ๊บ ถ่ายเรียวๆไม่มีตัดคลิปนะ อ่ะ ปึ๊บอ่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ i-VTEC นะคะขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะสี่สูบ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยพี่ๆนะดูได้เลยเครื่องสวยๆแห้งๆคลีนๆนะคะไม่มีคราบน้ำมันน้ำมันไหลยงไหลเยิ้มเลยนะ สภาพแจ่มมากนะคะดูแก้มซ้ายแก้มขวาดูได้เลยนะคะงานดี งานดีนะสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดตัวนี้เดี๋ยวเราสปาให้ใหม่รอบคันภายนอกภายในห้องเครื่องแล้วก็จะมีการเช็คค่าของเหลวเช็คค่าแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบรถด้วยนะคะฝากระโปรงนะคะเดิมๆโรงงานเลยนะพี่ๆไม่กงไม่อาชัดเจนนะคะชัดเจนเลย นี่นะคะใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะรีบเลยก่อนที่ตัวรถจะไปก่อนนะคะย้ำอีกรอบนึงว่าของเรานะคะมีแบงค์รองรับหมดเลยในกรณีจะจัดไฟแนนซ์นะคะสามารถซื้อได้ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดส่งเซ็นได้ไม่ต้องเดินทางมาที่ร้านให้เสียเวลานะคะเพียงแค่พี่ถูกใจนะโทรมาสอบถามรายละเอียดเรื่องการออกรถแล้วก็ถ้าแนนบอกโอเคนะคะแนนจะมีคำถามนิดนึงพี่ทำอาชีพอะไรรายได้เครดิตเป็นยังไงแค่นั้นเลยนะถ้าพี่ตอบมา ปุ๊บขอแค่ตอบอย่างตรงไปตรงมาและแนนบอกว่าโอเคพี่จองมาเลยแปลว่าแนนสามารถทำให้พี่ได้รถคันนี้ใช้อย่างแน่นอนตามเงื่อนไขที่พี่แจ้งมานะคะก็แค่เหลือแค่พี่นี่แหละตัดสินใจให้ไวตัดสินใจให้ทันนะคะที่เหลือก็เป็นเรื่องของแนนและเดี๋ยวแนนส่งฟรีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ยันหน้าบ้านแค่นั้นเลยนะคะแล้วก็รอผลอนุมัติอย่างใจเย็นแป๊บเดียวได้รถใช้อย่างแน่นอนนะคะสุดท้ายนี้ก็อย่างที่บอกนะคะชอบถูกใจยังไงอยากดูจุดไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษแจ้งแนนได้โทรหาแนนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเบอร์โทรก็โชว์ไว้แล้วด้านล่างซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะหรือถ้าอยากเข้ามาดูรถจริงมาได้แน่นอนบริษัทนะคะอยู่ตรงสี่แยกมีนบุรีนี่นะคะนี่ป้ายท็อปเซลนะคะการันตียอดขายนะเรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงนะคะไว้ใจแนนได้แน่นอนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าไม่อยากพลาดโอกาสเจอรถสวยๆเลขไมล์น้อยๆนะคะแล้วก็ราคาดีๆสภาพนางฟ้าแบบนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะพี่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่สนใจอยากได้น้องแจ๊สคันนี้ไปดูแลต่อก็ติดต่อหาแนนได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เบอร์นี้ add Line ได้เลยนะคะ